พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะไปดูอ้ารีวิวเรสนจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบทเรียนทบทวนเพราะเรื่องของ there is there are นัเรียนเรียนไมยังคะเรียนมาแล้วนะคะนะนะอย่างที่ครูบอกก็คือ there is กับ there are เอาเสียงที่ค่ะ there is there are แปลว่าอะไรคะ มีเอาจดไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ there is, there are. เดริส e ดร e r e เขียนวันที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ลงไปที่ขึ้นต้นทีด้วยตัวใหญ่เนี่ยเพราะปกติแล้วเดริสเด e อ r e เนี่ยเรามักจะใช้เป็นตัวขึ้นต้นประโยคนะบอกว่ามีไอ้นัน่นมีไอ้นี่นะคะนั้นมันก็จะอยู่ที่ต้นประโยคนั่นเองอ่ะเรียบร้อยไหมคะ เรบร้อยนะคะเรียบร้อยไหมคือ THERE IS ก็แปลว่ามี t h e r e a r e ก็แปลว่านี่แต่ใครจำได้ครูเคยบอกว่า THERE IS กับ there are นี่มันต่างกันยังไงคะเออมันมียังไงมันถึงต่างกัน there <is> ถ้า h e ออ is เนี่ยมีของสิ่งเดียวถูกต้องไหมคะถ้าได้ r e AR าเนี่ยมออีมีมากกว่าหนึ่งสิ่งจะไม่ง่ายเลยตั้งแต่สองขึ้นไปเนี่ยเราใช้ THERE นะนั้นจะบอกว่ามีอะไรที่มากกว่าหนึ่งเนี่ยต้องใช้ they are นั่นเองเอาโอเคนะคะทีนี้ไปดูตัวนี้ออกเสียงว่าไงคะ d a อเ e ออกเสียงว่าไงนะ they're t h e r e s t h e r e s เพราะตัวนี้ a p o s t r o y h s s ตัวนี้เป็นตัวย่อของ <Please. S 1> อ๋อั้นตัวเต็มๆก็คือ น่นเอ there is ย่อก็คือเ e สดังนั้นเราไบาล์นเราพูดกับบางทีเราพูดกับคนชาวต่างประเทศเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราเรียน there is แต่เวลาเขาพูดเนี่ยเสียง is หายไปก็คือเขายอ่อแล้วก็เป็นเด e แ t h e r e is ก็เวลาพูดก็เร็วมันก็จะเป็น t เ e s นะนั่นเองอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประโยคก็คือ clock clock แปลว่าอะไรคะ clock <Yeah. S 1> อ่าเวลาออกเสียงเนี่ยเสียง s ก็จะมาลิงก์กับเสียง a เวลาออกเสียงจึงได้ยินชาวตา่างชาติพูดว่า d a e s a clock e a e s clock เห็นไหมคะแทนที่เป็น there is a clock เวลาเราอ่านเนี่ย there is a clock แต่เวลาฝรั่งพูด there s clock เอ๊ะ <Yeah. S 1> มันหมายถึงอะไร <Yeah. S 1> ก็คือมีนาฬิกาหนึ่งเรือนเหมือนกันฉะนั้นเวลาย่อแล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดสั้นจังใช่ไหมคะ นะก็เป็นอย่างนี้เองเอาลองออกเสียงพร้อมกันที่ค่ะ d a s c clock dance clock ธนัชพร d a s c <dance> clock ก้องเกง d a s c <Dance> clock o k เค p e e f o r m e next one dance and apple d a n l e and apple ท <and> ่านที่เป็น there is an apple there s an apple ย่อเลย d e s e t apple d e s a n t apple นั่นเองอ่ะนี่การนำไปใช้การนำไปใช้การนำไปใช้ก็คือ the r e i s หรือ the เนี่ยในรูปย่อเนี่ยก็จะใช้กับคำนามนับได้เอกพจน์คำนามนับได้เอกพจน์เป็นยังไงก็เป็นแบบนี้ไงก็คือคำนามที่ต้องขึ้นต้นที่ต้องใช้คำนามหน้าด้วย article a หรือ a n เราจะไม่วาง clock ไม่วาง apple ใน ตัวเดียวโดยลำพังต้องเอา a หรือแ n มานำหน้าด้วยนะคะก็คือดอังนี้แหละที่เรียกว่ารูปคำนามนับได้เอกพจน์กับอีกงานหนึ่ง is หรือ das ก็ใช้กับคำนามนับไม่ได้แต่คำนามนับไม่ได้จะวาง a กับแอไว้ข้างหน้าได้ไหมได้ไหมได้ไหมคำนามนับไม่ได้ได้ไหม ไม่ได้ A กับแอนมีความหมายว่า1แล้วจะไปวางได้ไงเนเมื่อมันนับไม่ได้อย่างเช่นโยเกิร์ตนับไม่ได้ดเวลาพูดก็คือ there is yogurt there's yogurt แต่เราสามารถใช้อะไรนำหน้าคำนำนับไม่ได้ได้เมื่อสัปดาห์ที่ลแล้วเรียนแล้วใช้ซ m ำไงนะคะแต่ถ้าใช้ซ m ำนะคะเราก็จะไม่ใช้กับ there is is นะคะนะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีอะไรนำหน้านะคะนะคะแดนสโยเกิร์ตอย่างนี้อ่ะโอเค take a note this right now นะ ก็คือถ้าเป็นคำนามนับไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้ sum แต่ถ้าเป็นคำนามนับได้เราก็ใช้ a หรือ a n นนำหน้าจำง่ายๆแค่นี้นะคะก็คือใช้ there is ได้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างในเรื่องของการใช้คำนามนับไม่ได้ให้ดูด้วยการใช้ sum กับคำนามนับไม่ได้เนี่ยนะคะใช้ได้ทั้ง e r e i s there are แต่ถ้าใช้เดออาคำนามนับไม่ได้นั้นทำไมคะจะต้องอยู่ในรูปของทำไมรูปของการกำหนดปริมาณแล้วนะคะกำหนดปริมาณแล้วงงไหมเนี่ยเราเรียนเรื่องคำนามนับไม่ได้มาแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะส่วนใหญ่คำนามนับไม่ได้เรานับจํานวนไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะนัดจะนับจำนวนให้ได้เราต้องเอาคำนามนับไม่ได้นั้นไปใส่ภาชนะหรือไปเออไปกาหนดปริมาณใช่ไหมคะถึงจะ เป็นคำนำนับได้พระหูพจน์ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งได้ไหมคะหรือมีจำนวนหนึ่งเนี่ยจะต้องกำหนดปริมาณซะก่อน เรียบร้อยยังคะเรียบร้อยอย่างอ่าอันนี้คือการใช้เด r e is หรือในรูปย่อคือเ r e กับคำนามนับได้เอกพจน์นะคะนี่นักเรียนก็ต้องจําแล้วคํานามนับได้เอกพจน์จะวางไว้โดยลําพังไม่ได้ต้องมี Art i c l e a หรือแอนนำหน้าถ้ามีจํานวน1น,นะะมีจํานวนแค่1ไม่มากไม่ได้มากกว่า1เนี่ยนะคะเพราะว่า A หรือแอนมีความหมายว่า1อย่างนเนี้ย มีนาฬิกาหนึ่งเรือนมีแอปเปิลหนึ่งผลเนี่ยนะคะอผ่านเลยนะผ่านได้อะไงคะใครที่ยังจดบันทึกช้าอยู่มีไหมคะเรียบร้อยอย่าง อัน,นเดเดชเรียบร้อยยังคะอ่ะเออผู้ว่าเดชอีกแล้วนะคะผู้ว่าเดชนะคะธีรวัตรวันนี้ช้านะธีรวัตรนะเอาไปทีนี้ไปดูตัวอย่างที่ยาวขึ้นเห็นไหมคะเมื่อกี้บอกว่าแค่ d e s h clock แต่คราวนี้เป็น d e s h book on the table มี on the, on that table มาขยายเอา book อีกบอกให้รู้ว่าเอา book นี้อยู่ที่ไหน นะคะมบนโต๊ะตัวนั้นด้วยไม่ใช่โต๊ะธรรมดานะมนโต๊ะตัวนั้น that table โอเครีดดิทอาจจะมี h e r e s a book on that table t h e r e s a book on that table อันนี้เป็นการใช้ t h e s หรือ t h e r e i s กับคำนามนับได้เอกพจน์ทีนี้ไปดูใช้กับคำนามนับไม่ได้เราใช้ some เห็นไหมคะก็จะเป็น there's some milk in the fridge fridge นี่คืออะไรรู้ไหม Friend นี่ก็คือ refrigerator อะไรคือ refrigerator ตู้เย็นภาษาพูดเขาเรียก f r e d นะคะ there's some milk in the fridge ดิเพียงมี there's some milk in the fridge there's some milk in the fridge นะคะอันนี้เป็นภาษาพูดไม่ใช่ภาษาทางการภาษาทางการคือ refrigerator นะคะไหมคะมีนมจำนวนหนึ่งไม่ระบุจำนวน ฉันซ้ำใช้คำนำหน้าคำนามนับไม่ได้อันนี้คือการใช้ h ด r e s s กับคำนามนับไม่ได้นะคะบอกว่ามีนมจำนวนหนึ่งเนี่ยอยู่ในตู้เย็นนะคะโอเค c h e c n o t t h i s for example ก็บันทึกไว้เป็นตัวอย่างทั้งหมดที่นำเสนอนี้เป็นเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะเป็นเรื่องของประโยคบอกเล่าฉะนั้นเวลาบันทึกเนี่ย ประโยคบอกเล่าทุกประโยคต้องจบด้วยด้วย full stop นะคะเราเรียนเรื่อง punctuation มาแล้วก็ต้องใช้ใถูกทีนี้จากประโยคบอกเล่ามันทึ่เรียบร้อยหรือยังจากประโยคบอกเล่าลองไปดูว่าประโยคคำถามเป็นอย่างไรนะคะเรียนขึ้นหัวข้อประโยคคำถามแล้วขีดเส้นใต้ด้วยหลายคนขึ้นหัวข้อแล้วมกมกไม่ขีดเส้นใต้ เราจะมาดูว่าประโยคบอกเล่า t h e s a b o o k on that table เวลาเป็นประโยคคำถามเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงประโยคคำถามที่ครูจะยกมาถามนี้เป็นประโยคคำถามแบบ yes no question นั่นคือต้องการคำตอบ yes หรือ no นะคะฉะนั้นเราเคยเรียนมาแล้วการตอบคำถาม yes no question การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามแบบ yes no question ทำได้ง่ายๆเลยทำแบบไหน ใครจำได้ทําแบบไหนเอาอะไรมาวางข้างหน้าถูกต้องธีรวัตรเอาปมมือธีรวัตรหน่อยค่ะนะฉะนั้น there's a book on that table mm hmm. เวลา,มาไม่พิยกำถามจะได้ว่ายังไงจะได้ว่า is <Yes. S 1> is อะไรคะอืม yes. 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 น้นเราอี้มาวางข้างหน้าอะไรคะ อีส <Eat S 2> อะไรเพียงแค่ธีรวัตรแอ่ว่าเพียงแค่เอาอีสมาวางไว้หน้าประโยคแล้วทำยังไงธีรวัตร <Is there. S 1> มันจะได้ว่าไง <Is there. S 1> เออมันก็จะได้ว่าอีส์เด e ก็แค่เอาอีสเนี่ยมาวางข้างหน้าเดแค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนไอเป็นไอตัวใหญ่เห็นไหมคะส่วนแดตรงนี้ก็เปลี่ยนทีมาเป็นทีตัวเล็กมันก็จะได้ว่า Is there a book on that table แล้วก็เปลี่ยน f u l l stop เป็น Question Mark แค่นั้นเองทีความหมายก็เปลี่ยนเป็นมีหนังสือหนึ่งเล่มบนโต๊ะตัวนั้นใช่ไหมแค่นี้เองเราแปลตรง Question Mark ว่าใช่ไหมง่ายๆเลยนะคะแค่เปลี่ยนเอา i s ไปวางข้างหน้าแล้วสิ่งที่นักเรียนลืมเสมอเลยก็คืออักษรตัวแรกของประโยคจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นักเรียนก็เป็นพิมพ์เล็กมาให้ครูเสมอเลยตรงนี้ก็ต้องจำด้วยนะคะ ถ้าตอบว,ว่าใช่ตอบว,ว่าใช่จะตอบว,ว่าตอบว,ว่า yes. yes ตัวเดียวเลยเหรอ yes. yes อะไรฮะถามอะไรล่ะถาม is there ไม่ใช่เหรอถูกต้อง <Yes. S 1> ก็แค่เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมก็คือ there is ถาม is there ก็ตอบ there is yes there is แค่นี้เองการตอบ yes o question เอาส่วนหน้าตรงนี้แมาตอบแต่ให้กลับมาอยู่ในรูปของออบอกเล่าเหมือนเดิมนั่นเองถามว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งบนโต๊ะตัวนั้นใช่ไหมตอบใช่มีแค่นี้เองใช่มีแต่ถ้าไม่มีเราตอบอะไร no no อะไร no there is no. แต่เอาพวกมาด้วยมี no ต้องมี not ก็คือ no that is not แค่นั้นเองนะแต่ที่ต้องจำคือหลัง yes กับ no ต้องมีเครื่องหมายคอมม่าด้วยเสมอเลยแล้วแดที there, ่อยู่หลังเครื่องหมายคอมมา่าต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กเพราะว่าคอมมา่าไม่ใช่ full stop นะคอมมา่าไม่ใช่ full stop ฉะนั้นจะต้องใช้ทีตัวเล็ก ไหคะวิธีการถ้าเราจําหลักเนี่ยง่ายๆเนี่ยเวลาเราถามตอบเนี่ยเราก็จะจําได้แล้วเราก็ตอบถูกหลักก็มีอยู่แค่นี้เองบางทีประโยคนี้ is there a book on that table นักเรียนอาจจะแปลไม่ได้ทั้งประโยคแต่ทั้งเรียนรู้ว่าหลักถ้าตอบ yes กาหนดต้องเอาเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ยมาเปลี่ยนให้อยู่ในบอกเล่านะนักเรียนก็จะสามารถดึงลงมาได้โดยไม่ต้องรู้ความหมายก็ได้นั้นหลายครั้งที่หูออกข้อสอบใช่ไหมคะแล้วก็หลอกใช่หรือเปล่า ตัวนี้อาจจะหลอกว่า yes he is หลายคนก็ตอบแต่ถามว่า he มีไหมในประโยคคำถามมีไหมไม่ม,ม,มีตอบก็ผิดทันทีนะคะแต่ถ้าตรงนี้ครูถามว่า is he is he คำตอบก็ต้องเป็น yes he is เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังนะคะ,ะ,คะก็จะเป็นแบบนี้หลักนะอ้าวพูดไปด้วยหลายคนก็คือ take a note ไปด้วยก็คือต้องต้องรู้ใช่ไหมคะเวลาครูที่บายก็บันทึกไปด้วยฟังไปด้วยแล้วเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ แลทว,วงเสร็จยังเอ่ยอย่าลืม full stop อย่าลืม question mark อย่าลืม comma ทุกส่วทุกตัวมีความสำคัญประโยคคำถามขีดเส้นใต้บางคนเคยมือนะคะเวลาเขียนปุ๊บจุดปับ๊บผิดไหมผิดนะคะนะเพราะว่าจุดก็ต้องมีความหมายด้วยเหมือนกันแล้วจุดหลายคนใช้วงกลม การคําว่าจุดต้องตรงกลางต้องไม่มีที่ว่างนะคะต้องทึบนั้นจุดลงไปเลยไม่ต้องมาระบายอยู่อ่านเรียบร้อยอยังเอ่ยเรียบร้อยอยังคะเอาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบไปเลยค่ะแดสบุก a book on that table? Again, is there a book on that table? Is there a book on that table? On that table? Is there a book on that table? Again. Is there a book on that table? Yes. Yes. There is. No. There is. ด <No. S 2> ้นการถามให้ตอบเยกโนเนี่ยใช่ใช่ไหมเห็นไหมภาษาไทยยังใช่ไหมนะชาภาษาอังกฤษก็ต้องเน้นเสียงที่ตรงปลายจะได้ตอบได้อ่าหรือตอบตัวนี้เขียนตัวย่อไปด้วย no t h e r e is not เราสามารถย่อ no, is not เป็น isn't นะก็จะเป็น no there isn t h e r e isn't เห็นไหมคะนะอ่าวงเล็บไปวงเล็บนะ,ะตรงหลังนอตต้องมี full stop ด้วยนะหลังนอตมี full stop อันนี้คือรูปยอ่อของ no there is not ก็คือ no there isn't ออกเสียง o no, there i s no t n there isn't ทุกอย่างเรายอ่อได้ให้สั้นลง อันนี้ก็สามารถสรุปได้ว่า is verb to be มี3าตัว is a mr a e ตรงนี้จะพูดแค่ is กับ a r e is ใช้กับนามนับได้เอกพจน์กับนามนับไม่ได้ทีนี้เราไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือ,อตรงนี้ครูชี่ให้เห็น is there นี่ก็คือ there ตอนนี้เอาเสียงว่า there